สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ หก เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด นะ เราจับ ห้ากับแปด ให้เด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก สองแปดหก สามห้าหนึ่ง สามห้าสามหก แล้วก็สามหกศูนย์ จับคู่กันเอานะ สามกับหก ห้ากับแปด สามกับห้า หกกับแปด หกกับห้า สามกับแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า นะคะ หนึ่งสี่สอง สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามสี่หก นะ จับคู่ก็หนึ่งสี่กับสามหก สามสี่กับหนึ่งหก นะคะ หรือจะสี่สามหนึ่งก็ได้นะ ทะเบียนรถเรา ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สามกับหก มาเหมือนกันเด้อ ต่างกันหนึ่งกับสี่ ห้ากับแปด นะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายลุ้น วี ไอ พี จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมามันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ เพื่อนๆอย่าว่ากันเด้อ เป็นทุกอาจารย์เลยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ ทำให้ดูฟรีๆ กดไลค์ให้ด้วยนะ